ขับรถมาแล้วความร้อนขึ้นสูง จึงจอดรถแล้วลงไปเปิดหม้อน้ำทำให้น้ำร้อนจากหม้อน้ำพุ่งขึ้นลวกหน้า แบบนี้พรบคุ้มครองหรือเปล่า กรณีนี้นะคะ ให้ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยจากรถค่ะ พรบให้ความคุ้มครองค่ะ เพราะว่าเข้านิยามของผู้ประสบภัย ซึ่งหมายถึงผู้ซึ่งได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัย อันเนื่องจากการใช้รถ และหมายรวมถึงทายาทโดยธรรมของผู้ประสบภัยที่เสียชีวิต กรณีนี้นะคะ รถขับมาแล้ว แล้วมีความร้อนที่ผิดปกติ จอดข้างทาง แล้วก็เปิดดูและทำให้น้ำร้อนเนี่ยพุ่งขึ้นลวกหน้าแบบนี้นะคะ ถือว่าครบองค์ประกอบ สาม ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง มีบุคคลแสดงเจตนานำรถออกมาใช้เป็นพาหนะส่วนตัวแล้ว และ สอง ระหว่างการนำรถมาใช้เป็นพาหนะนั้น ได้เกิดภัยขึ้นไม่ว่ารถนั้นจะแล่นอยู่หรือไม่ก็ตาม หากกิจกรรมนั้นเกี่ยวเนื่องกับการใช้รถ และ สาม ภัยจากรถที่ถูกนำออกมาใช้เป็นพาหนะนั้นทำให้มีผู้เสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัย เรื่องนี้มีหลายคนที่ไม่รู้และไม่ได้ใช้สิทธิ์ ดังนั้นวันนี้รู้แล้วอย่าให้ใครหลอกเรานะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ